สวัสดีค่ะพี่ตาค่ะ วันนี้ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ตาเนี่ย จะมา แนะเคล็ดลับให้กับน้องๆหลายๆคน หรือว่าทุกคนที่เข้ามาติดตามตา ให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ถึงว่าเราทำยังไงให้กับชีวิตเราอะ ประสบความสำเร็จได้อย่างง่าย ๆ หรือไปถึงจุดหมายได้อย่างง่าย ๆนะคะ เหมือนตัวตาเองอะค่ะ เวลาตาตั้งเป้าหมายไว้หรือว่าตาจะทำอะไรอะ ถ้าเจออุปสรรคหรือเจอสิ่งหนึ่งสิ่งใดอะมาฝางกั้นตาไว้ในสิ่งที่ว่าตาจะทำอะตาจะเอาแรงผลักดันนะคะที่ หาแรงผลักดันมาเป็นที่ยึดเหนี่ยวหรือผลักดันให้ตัวเองได้เดินต่อก็คือเหมือนของตาตาจะนำพรนะคะพรที่คุณแม่ให้ตา คือแม่ตาเนี่ยเวลาตาโอนเงินไปให้แม่ หรือว่าตาจะให้ ของสิ่งไหนกับแม่ก็ตามหรือจะเป็นวันเกิดตาหรืออะไรก็ตาม แม่มักจะให้พรกับตาไว้ว่าเสมอว่าลูกแม่เป็นคนที่หาเงินเก่ง ลูกแม่อยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรัก ลูกแม่ไปที่ไหนก็มีแต่คนสนับสนุนนะคะ คือสิ่งนี้ค่ะ คือตาจะนึกถึงสิ่งนี้ทุกครั้งค่ะ ไม่ว่าจะเจอสิ่งไหน พอเราทำไปปุ๊บทุกคนนะคะ คุณลองสังเกตดู ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรก็ตาม ถ้าเราตั้ง เป้าหมายของเราว่าเราต้องทำสิ่งนี้ให้สำเร็จ พอเราทำไปสัก ครึ่งทางอะเราต้องเจออุปสรรค หรือต้องเจอกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น พอเจอปุ๊บเหมือนบางคนน่ะ ชะงักนะคะ ทุกคนบางคนจะไปต่อแทบจะไม่ได้อะแต่สำหรับตัวตานะคะตาจะเอาสิ่งนี้ค่ะ สิ่งพรที่แม่ ให้กับตาไว้แล้วตาต้องบอกแล้วก็มานึกว่าแม่ให้พรเราแบบนี้เพราะฉะนั้นเราต้องไปได้เราต้องสำเร็จในสิ่งที่เราทำเพราะฉะนั้นคือตาอยากให้ทุกคนน่ะเพราะตาเชื่อค่ะว่าทุกคนน่ะต้องมี การที่เราจะทำเป้าหมายหรือเราจะทำความฝันเราสักหนึ่งอย่างอ่ะมันต้องมีค่ะ ที่มาที่ไปของเป้าหมายว่าเราทำสิ่งนี้ที่เราทำเราทำเพื่อใคร เหมือนตัวตาการที่ตาออกมาทำตรงนี้ออกมาทำสิ่งนี้คือตาก็ตั้งแต่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อพ่อกับแม่ของตาพอเวลาตาทำอะไรปุ๊บหรือเจอปัญหาหรือเจอสิ่งไหนตาก็จะนึกถึงพรของแม่ที่แม่ให้ตาทุกครั้งค่ะพอนึกปุ๊บ เราก็จะมีพลังพอมีพลังปุ๊บสิ่งปัญหานั้นมันก็จะ เคลียร์ออกโดยอัตโนมัติเลยค่ะมันก็จะมีวิธีแก้เข้ามาให้เราอ่ะได้แบบง่ายๆค่ะเพราะฉะนั้นคือให้เราอ่ะหาที่ยึดนะคะ หาที่ยึด ของเราเพราะตาเชื่อว่าการที่ทุกคนน่ะบางคนก็ทำเพื่อลูกบางคนสิ่งที่เราทำเราทำเพื่อลูกทำเพื่อสามีทำเพื่อ คนที่เรามันต้องมีอะค่ะมันต้องมีว่าการที่เราทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดอะมันต้องทำเพื่อใครสักคนเพราะฉะนั้นแต่อยากให้ทุกคนน่ะ หาที่ยึดเหนี่ยวกับการที่ว่า เราทำอะไรแล้วอะเราทำเพื่อใครแล้วเราก็สิ่งนั้นนะคะ เข้ามาเป็น ไม้กวาด ที่จะกวาดอุปสรรคออกไปให้เราเพื่อจะนำพาเราส่งเป็นเรือยนต์นะคะส่งเราไปให้ถึงฝั่งค่ะนะเพราะเราก็แต่อยากให้ทุกคนคิดถึง คำพูดของใครก็ได้ที่เรานึกถึงท่านที่เรารักท่านหรือคนที่เรารักหรือใครนะแต่เชื่อทุกคนน่ะ มีคนรักทุกคนค่ะไม่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นสามีหรือเป็นคุณตาคุณยายหรือเป็นใครมันต้องมีค่ะนะแต่เหมือนตัวตาเองตาจะยึดคำของคุณแม่ เพราะทุกครั้งพอตานึกทุกครั้งตาก็ผ่านมันได้ทุกครั้งค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นตาก็จะเอาคำพูดที่คุณแม่พูดนะคะมาเป็นแรงผลักดันและแป๊บเดียวตาก็จะเคลียร์ทางของตาได้โล่งค่ะเพราะฉะนั้นคือตาก็อยากให้ทุกคนน่ะ เอาเคล็ดลับหรือเอาสิ่งนี้นะคะมาเป็นแรงผลักดันแล้วก็เป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นเรือยนต์นำพาตัวเองให้ถึงฝั่งนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอฝากทุกคนไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ